สวัสดีครับ วันนี้พบกับ Kaitai Puzzle กันอีกครั้งนะครับ วันนี้เรามาพบกับฉลามขาวครับ ฉลามบุกนะ ก็มีทั้ง32ชิ้นนะ แล้วก็จุดเด่นของมันก็คือ นี่ชิ้นส่วนตัวต่อกลายเป็นฉลามขาวได้แล้วมีคลื่นน้ำด้วยนะครับ ส่วนด้านหลังก็จะบอกนะว่ามี part อะไรบ้างนะครับ นี่ part เนื้อหนังใช่ไหม part กระดูกนะครับ part เครื่องในแล้วก็คลื่นนะครับผมสามารถจัดเซตเป็นแบบนี้ได้ด้วย นี่แล้วก็มีการกินอะไรนะ กินพวกตัวที่เป็นปลาที่ตายแล้วป่ะในท้องในกระเพาะอาหารได้ด้วยนะ เรียกว่าเป็นกิมมิคอันนึงเลย มาไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ เรามา ยนโฉมกันดีกว่า คือ หลังๆผมก็เริ่มกลัวนะว่าแบบออกที ซื้อไม่ทันครับ ซื้อไม่ทันไม่พอ ไม่มีที่เก็บแล้วด้วย <laughs> คือมันออกมาเยอะมากจนแบบ โอ้ จะไปถึงเมื่อไหร่เนี่ยนะครับ ประมาณนี้เลยนะความรู้สึกผมตอนนี้เนี่ย โอ้เยอะเยอะเยอะ โอเคครับ มาเรามาแบ่งส่วนกันดีกว่ามีอะไรบ้างนะ ก็มีการ์ดนะครับผม นี่ Great White Shark นะครับผมฉลามขาวนะครับผม Kaitai Puzzle นะ แล้วก็มีอันนี้เป็นเหมือนคอลเลกชันสมุดสะสมมาไม่แน่ใจนะครับ จริงๆแล้วนอกจากตัว Kaitai Puzzle ที่เป็นตัวของ สิ่งมีชีวิตนะ ยังมีพวกอาหารด้วยนะครับ แต่ผมไม่ได้เก็บลายนี้นะ เพราะว่ามันไม่ได้ใหญ่มาก แล้วผมรู้สึกว่า เก็บมาแล้วไม่ได้สวยไม่ได้เหมาะกับการสะสมเท่าไหร่นะ ยกเว้นราเมงราเมงที่พิเศษจริง ผม แยกไว้ต่างหากนะครับ Let's play learn and display the puzzle นะครับ โอเค มาเรามาดูอวัยวะกันดีกว่า โอ้โห ใหญ่มาก ฉลามตัวเบิ่มๆนะครับ มา งั้นเราก็ ทยอยตัดชิ้นส่วนก่อนครับ เพื่อให้ เราแยก part ได้เนาะ อันนี้จะเป็น part เครื่องในนะครับ เดี๋ยวเราหลบก่อน part กระดูก แล้วก็มีปลาที่อยู่ในกระเพาะอาหารด้วยนะ ต่อไป part ไหนดีนี่โอ้โห part นี้เป็น part เล็กๆน้อยๆเลย part ชิ้นเล็ก ฮึบ part ชิ้นเล็กอันนี้ก็ ค่อยๆออกมาทีละนิดนะครับ เราแยกจากกันออกมาก่อนนะเพราะว่ามันมี part ที่ชิ้นเล็กมากๆอยู่ ตาฉลามมะเนี่ย โอเค3ส่วนแล้ว แล้วก็เป็น part เนื้อหนังมังสานะครับผม เรียกว่าชิ้นใหญ่ๆเบิ่มๆเลย เพราะว่ามันตัวฉลามเนี่ย ผมว่าเขาน่าจะไม่ได้แบบ โฟกัสมากนะครับ ดูดิตัวแบบ คือให้โครงมาเป็นอย่างนี้เลยอะ เนี่ย โครงมาเป็นตัวเลยครับ แล้วก็เหลืออีก2ชิ้นใช่ไหม คลื่นน้ำ ไฮไลท์คือคลื่นน้ำตัวนี้นี่ แล้วก็ฉลามอีกตัวหนึ่งอีกด้านหนึ่งครับ ก็ครบแล้ว part ฉลามน่าจะประมาณนี้นะ อันนี้เขาล็อกไว้ให้เนื่องจากไม่อยากให้เสียทรงเนาะ เราก็เปิดหน่อย ฟึบ นี่ โอเค โห มาเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ กึ่งสำเร็จรูปไหม นี่ โอ้โห มาแล้วครับ โอเค ผมขยับตัวนิดนึงฮะ เดี๋ยวมาประกอบกันดีกว่า อันนี้เขาต่อให้เสร็จสรรพแล้วนะ part ตรงนี้นะครับ ก็เหมือนทุกครั้งเนาะ เราจะเริ่มจากตัวของเครื่องในก่อนนะครับ เครื่องในของฉลามเนี่ยดูแล้วไม่น่ายากนะ นี่เห็นชิ้นใหญ่ๆวางเลย อันนี้เขามีช่องโหว่ด้วยนะ เอาไว้ใส่กระเพาะอาหารที่เขาบอกตอนแรกหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปค่อยว่ากันอีกทีนึงครับ มันมีช่องโหว่ให้เราใส่กระเพาะอาหารด้วย เดี๋ยวก่อนนะ อันนี้คือชิ้นนี้ มันมีโบเห็นไหม มันมีรูโบอยู่ เหมือนกับว่าเรายังไม่สามารถที่จะใส่ไปแล้วมันจะโล่ง มันจะมีเหมือนมีช่องว่างครับ ผมขอดูแบบนิดนึง ปึ๊บ มันต้องใส่อันนี้เข้าไปก่อนเนี่ย ตัวปลาใช่ไหม อยู่ไหนวะ ปลาตัวเล็กตัวนี้เหรอ ใช่ไหม นี่อย่างนี้เข้าไปก่อน แล้วก็ อันนี้อีกชิ้นหนึ่ง ชิ้นนี้มั้ง ชิ้นยาวๆเนี่ย เอาอันนี้ติดเข้าไปป่ะ กระดูกไม่ใช่ นี่ชิ้นนี้ ชิ้นนี้ มันคืออะไรอะ กระดูกก้างปลาเหรอ ไม่น่าใช่นะ ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมต้องไปศึกษาอีกทีนึงทีหลังนะเนาะ ว่ามันคืออะไรนะ ไอ้ตัวนี้นะ นี่มุมนี้ป่ะ ถูกมุมไหม โอเค ถูกแล้ว มา เสร็จ อันนี้คือ part ที่ต้องใส่ก่อน อ้าว หลุด part ที่ต้องใส่ก่อนแรกเริ่มเลยนะครับ เป็นกิมมิคอันใหม่มั้งของ puzzle ตัวนี้นะ ที่มี part ประกบตรงนี้ก่อน แล้วค่อยไปใส่ในตัวปลาอีกทีหนึ่ง โอ้ เอาเข้ายากแฮะ เกี่ยวเข้ายังไงวะ อย่างนี้ แล้วผมก็ต้องเอาไปวางไว้ตำแหน่งตามที่เขาระบุไว้นะ อันนี้อยู่ตรงนี้ก่อน ฮึบ ก็ยังเป็นที่โล่งๆอยู่ดีอะ ใช่เหรอ หรือว่าต้องใส่กระดูกก่อน ไม่สิ มันต้องใส่กระดูกทีหลังสิ ตามธรรมชาติแล้วเนาะ แม่เราลองทดสอบกันครับ การเรียนรู้ก็เป็นความสนุกอย่างหนึ่งฮะ ของ Kaitai Puzzle นะ ผมว่ามันเป็นความเจ๋งอันนึงแหละของซีรีส์นี้ครับ การเล่น puzzle ตัวนี้สนุกดี แล้วก็ชิ้นนี้อยู่ตรงนี้ ไม่เข้าแฮะ อ๋อ ต้องเอาอันนี้ก่อน เป็นอย่างนี้ โอเค แล้วยังไงต่อ แล้วชิ้นนี้ก็เป็นตุ่มหัวใจอยู่ตรงนี้ ใช่ไหม หัวใจ แล้ว อันนี้ก็จะอยู่ตรงนี้ ครับ มันเหมือนตำแหน่งมันไม่พอดีเลยเนาะ เหมือนจะพอดีแต่ก็ไม่พอดีอ่ะ เนี่ยแบบมันเหมือนมีรอยๆอยู่อ่ะ ไม่เป็นไรครับ อันนี้ก็เป็นลิ้นมั้ง น่าเป็นลิ้นฉลามเดี๋ยวไว้ก่อนครับ โอเค นี่คือเครื่องในเสร็จแล้ว เรามาต่อกระดูกกันดีกว่า กระดูก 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 กระดูกตรงนี้ ฉลาม เดี๋ยวนะ ทำไมมันไม่เข้า โอเค มุมนี้ กระดูกครับ คีบหาง คีบหางปลา โอเค อ่ะ เสร็จแล้ว อยู่ไหนอีก ตรงนี้คือ part บั้ง คือตรงนี้ป่ะ ไม่ใช่ อันนี้คือคีบ ฟันกราม หน้า กระดูกตรงนี้ ต่ออีก part หนึ่ง ซึ่งเราต้องไปต่อยาวกับตัวของ ส่วนหัวนะครับ นี่ต่อส่วนหัวมา ปึ๊บ โอ้ แข็งแข็งแป๊บนึงนะ โอเค ต้องออกแรงเยอะเลย ฮึบ นี่ กระดูกมาถึงตรงนี้แล้ว แล้วตรงนี้ก็จะเป็นใบหน้าของเขาเนาะ ใบหน้าของเขาต้องใช้อันไหนเนี่ย ใช้อันนี้ นี่ตรงนี้ อ่ะ แล้วต้องเชื่อมต่อยังไง ตรงนี้เป็น เหงือกใช่ไหม เหงือก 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 เหงือกวางยังไงวะ เอ๊ะ มันเป็นการวางครอบเหรอ อ้าว แล้วตรงช่องว่างนี้ใส่อะไรอ่ะ เออ ไม่มีให้ใส่แฮะตรงเนี้ย โล่งๆ หรือใส่ครอบนี้เลย ครอบมันก็เท่ไปอีกแบบ ข้ออย่างนี้มั้ง เท่ดีเหมือนกันนะ เหมือนเป็นช่องแบบ ช่องเข้ากระเพาะอาหารอะไรอย่างเงี้ย ไอเดียก็เท่ดี ฟึบ ตรงนี้เสร็จแล้วก็ข้างล่างมีรูอยู่ อันนี้มันต้องประกบอย่างนี้ถูกไหม แต่มันยังไม่มีฟันกรามนะครับ ฟันกรามอีกฝั่งหนึ่งคืออันนี้ ก็ประกบกันไปเลย ฮึบ อ้าว นี่อย่างนี้ ตรงนี้ อันนี้คือ ส่วนไหนวะ ผมขอนึกก่อนหาไม่เจอ ฟันกราม ฉลาม ฟันกรามฉลามต้องใส่ยังไง นี่มีกรามบนกับกรามล่าง นี่เจอกันแล้ว เฮ้ย นิ่มด้วย อ้าว ไม่เข้าอ่ะ ใส่ยังไง ใส่อย่างนี้เข้าไปเลยเหรอ ไว้อย่างนี้เลยฮะ เหมือนจะไม่แข็งแรงขนาดนั้นนะ เนี่ย กรามบนอย่างนี้ มันไม่ได้แข็งแรงขนาดนั้นนะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวผมค่อยไปตัดต่ออีกที ตาฉลามก่อน บ้องแบ๊วมาก อ้าว ผิดฝั่ง เดี๋ยวนะ ตามควรจะเป็นยังไงวะ อย่างนี้ นี่ ไม่บ้องแบวแล้ว <laughs> เมื่อกี้ดูบ้องแบวมากไปหน่อย อันนี้ผมหาไม่เจอมันทำอะไร เดี๋ยวก่อน หาก่อน ส่วนคีบน่าจะเป็นการติดคีบข้างนอกนะ พวกเนี้ย แล้วก็คีบหลังนะครับ อันนี้ก็ได้เป็นคีบหลังแหละ เนี่ย อย่างนี้ปะ น่าจะเป็นการประกบสองคีบเข้าด้วยกันแหละ ผมว่า นี่ไง ใช่ว่าประกบสองคีบเข้าด้วยกัน แล้วก็มาติดตรงนี้ คิดว่าใช่ครับ อันนี้ก็ประกบได้แล้วมั้ง มันน่าจะไม่มีอะไรให้ประกบแล้วอะ ให้ต่อแล้ว เนี่ย นี่ อ้าว ทำไมคีบแตก อือฮึ เนี่ยผมว่าน่าจะถูกแล้ว ไม่มีอะไรให้ประกบแล้วครับ แต่ดูไม่ค่อยแข็งแรงครับ ไอ้คีบปลา ไม่ใช่ดิ ต้องบอกว่ารูมันไม่พอดีอะ เพราะอะไรก็ไม่รู้ ก็พอเห็นรอยมันเห็นรอยต่อนิดนึงเนาะ ตรงเนี้ยมันเห็นรอยต่อนิดนึง อาจจะไม่ได้พอดีขนาดนั้น แล้วก็อันนี้ก็ใส่ขี้ปลาสองฝั่ง เอาไม่เข้าแฮะ อ๋อ ผมต้องใส่นี่ก่อน ใช่ไหม นี่ ใส่นี้แล้วก็ใส่นี้ปิดอีกทีนึง มันก็เลยไม่เข้าไงตะกี้ เพราะว่ามันบางไป อันนี้ก็จะหนาแล้ว ฮึบ ฮึบ นี่ ผมว่าจะเป็นเวอร์ชั่นในการออกแบบแบบนี้แน่เลย เพราะว่า มันเป็นรอยซ้อนกัน2ชั้นหลายๆจุดเลย จะเป็นการออกแบบของเขาแหละผมว่า แต่ตรงนี้เหลือแค่อันนี้แหละทำอะไรไม่รู้ หรือว่าต้องครอบอันนี้ก่อนทีนึง ไม่แน่ใจเหมือนกันฮะ ลิ้นเหรอ ลิ้นใช่ไหม ฉลามมีลิ้นไหม หรือมันคือส่วนพิเศษนะ ตอนนี้ผมเหลืออยู่ อันนี้คืออะไรวะเนี่ย อ้าว คีบเหมือนกัน อ๋อ ผมว่าอันเนี้ย ผมใส่ผิดแน่เลย เดี๋ยวกางออกก่อน อันนี้ต้องมีไส้ในก่อนแน่เลย นี่ มันน่าจะใช่ป่าวะ ใช่ นี่ไง ผมว่ามันติดดูไม่ค่อยอยู่ อ่ะ อยู่แล้ว ตะกี้ผมมีช่องโหว่ไง มันรู้สึกแหม่งๆว่ามันติดแล้วมันไม่ค่อยอยู่ว่ะ อะไรอย่างเงี้ย โอเค แต่คราวนี้เหลือไอ้โค้งเนี่ย เจอแล้ว อยู่นี่ ปิด เป็นส่วนปิดอวัยวะภายในครับ นี่ อ่ะ ได้ กระดูกซี่โครงอะไรใดๆสักอย่างนะครับ คราวนี้ก็น่าจะอยู่แล้ว ตะกี้เราก็ไม่อยู่พักหนึ่งเลย นี่ เรียบสร้อย และไอ้รูตรงนี้มันจะล็อกกับตรงนี้ใช่ไหม อ่ะ เดี๋ยวผมต้องไปใส่ อ้าว ขี้ปลาอยู่นี่ เดี๋ยวผมต้องไปใส่ไอ้ส่วนนี้ก่อน ส่วนปากฉลามก่อน ส่วนไอ้ติ่งนี้ก็ไม่รู้ใส่ตรงไหน เดี๋ยวหาไม่เจอ มันต้องมีให้ใส่สักที่หนึ่งอะ แต่ก็ มันเต็มแล้วนี่นะ เอ๊ะ โอ้ย หลุด หัวใจหลุด หรือว่า เดี๋ยวนะ หรือว่า มันต้องใส่อย่างนี้ นี่ หรือเปล่า หรือเปล่า เดี๋ยวไอ้ช่องว่างตรงนี้ใส่ตรงนี้เหรอไม่ได้ไม่มีเต็มแล้ว เอาออกก่อน สล็อตเต็มแล้วไม่มีช่องให้ใส่แล้ว อันนี้มันต้องมีจุดรูจุดๆเล็กๆเนี่ยรูหนึ่งครับหาไม่เจอฮะ อันนี้สมองปะ ล็อกอันนี้ปะ นี่ผมเดาเลยนะเนี่ย ไม่ใช่ครับรูไม่เท่ากันนะ ไม่มีหาชิ้นส่วนที่มันล็อกไม่ได้เลย หรือกรามฉลามก็ต้องมีลิ้นแต่ผมไม่เห็นลิ้นอะ ไม่เคยเห็นลิ้นฉลามเหมือนกันนะจากดูหนังจากดูอะไรอะไอ้นี่มันคืออะไรวะ เดี๋ยวผมลองไปหาคำตอบก่อนว่า มันคืออะไรทีแล้วกันเดี๋ยวนะ ใส่มันให้เราเข้าไปได้ก่อนตอนเนี้ย สุดท้ายผมว่าอยู่ในอวัยวะภายในเนี่ยที่ผมหลุดหายไป ชิ้นหนึ่ง น่าจะเป็นอย่างนั้น ตอนนี้เรามีปัญหาตรงที่เราจะใส่ ตัวของ ใส่ครีบก่อนอีก เอาจริงฉลามไม่ได้ยากนะครับ มันยากตรง ชิ้นส่วนที่เราคุยกันตะกี้แหละมันคือชิ้นส่วนตรงไหนนั่นเอง เดี๋ยวเราต้องไปตามหาคำตอบกันอีกทีนึงว่าชิ้นส่วนที่เราต้องการคำตอบคืออยู่ที่ใดนะ เราก็ จะได้รู้กันสักทีว่าเอ๊ะ ชิ้นนี้มันคืออะไรนะครับ เดี๋ยวนะผมซ่อมงานก่อน ให้มัน เรียบร้อยก่อนโอเค เดี๋ยว part สุดท้ายแล้วเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ โอเค นี่ ลืมเลย อยู่ตรงนี้นี่เอง นี่ครับ เราก็ลืมไปสิ่งมีชีวิตต้องมีสมองเนี่ยเนาะ เราลืมใส่อ้อยหลุดเราลืมใส่สมองฉลามได้ไง โอเคอันนี้ก็มีรูตรงนี้แล้วอันนี้ก็จะไปเชื่อมกับรูตรงนี้มันก็จะล็อกกันได้พอดีแบบแน่นๆ จุดที่เราคิดว่ามันจะต้องเกี่ยวกันนะก็เกี่ยวกันได้แล้วอันนี้เหลือ part สุดท้ายที่เราต้องมาประกอบแล้วครับจะประกอบยังไงเนี่ยสิ อ้าว ไปปิดก่อน เดี๋ยวใส่เหงือกก่อน เอา กระดูก อันนี้หลุดอีก โอ้ย อ้าว หลุดอีก ไม่เป็นไร หลุดหมด คิดแรกคิดว่าจะประมาณสัก10 นาทีจะจบแล้ว ไม่จบครับ เพราะว่างงอยู่ฮะ มัวมางุมมางาหลางงอยู่เนี่ยว่าไอ้นี่ต่อยังไงอยู่ โอเค คราวนี้แหละไม่ผิดแล้ว โอเค part สุดท้าย ตัวฉลามแล้วเนี่ย ที่ยากที่สุด คิดก่อนจะใส่ยังไง มันต้องฝืนชิ้นเข้าไปครับถึงจะอยู่ แต่มันก็จะไม่แข็งแรงขนาดนั้นนะ ไอตัวเนี้ยมันก็จะฝืนเข้าไปได้ครับ แต่มันจะไม่แข็งแรงเนี่ย ก็คือพองับได้ครับ ประมาณนี้ แล้วเราก็ต้องวางแบบ ละเมียดบรรจงนิดนึง นี่ ประมาณนี้ ไม่ได้แบบแข็งแรงขนาดนั้นนะ ฉลามตรงนี้ แล้วเราก็ใส่เข้าไป แบบนี้ นี่ เอ้ย แต่เท่เว้ย เฮ้ย พอใส่แล้วเท่โคตร ดูดิ เฮ้ย สมจริงมากอะ ฉลาม โคตรเท่ นี่ครับ เรียบร้อยครับผม โอ้โห กว่าจะเสร็จ เรียกว่าดูเดือด ดูเดือดนะครับ ยากพอสมควร นี่มีฉลามบุกนะครับ วางบนคลื่นได้ด้วยนะ ตรงนี้ตำแหน่ง ฝั่งไหนวะ วางฝั่งนี้ ถูกแล้ว นี่ อย่างนี้ เสร็จแล้วนะครับผม ฉลาม Great White Shark ครับ นี่ สวยงามมากนะ อันนี้ดูจากข้างในก็ยิ่งเท่นะครับ เห็นเป็นแบบ เอาไว้ภายในแวบๆเห็นไหมกระเพาะอาหารนี่ ทำออกมาสวยทีเดียวนะ ตรงนี้นะครับ แล้วก็เขามีกิมมิคอันนึงด้วยนะ ที่เขาอะโชว์ผมนะในนี้นี่ สามารถเอา part เนี้ยมาเสียบได้นะครับ เดี๋ยวเราจะ ลองทำกันดีกว่านะ อันนี้เราทำเสร็จกันแล้วเนาะ มา ฟึบ ให้มันเหมือนหนังเรื่อง Jaws นะครับผม ลองเป็นยังไงมาดูกันฮะ นี่แล้วเขาเข้ามาเสียบตรงนี้ ฝั่งไหนวะ ฝั่งนี้ นี่ เหมือนคลื่นฉลามเหมือนคลื่นน้ำที่มีฉลามครับ นี่ครับ ไอ้ยาเป็นไอเดียเล็กๆนะกิมมิคเล็กๆที่ผมชอบ หลอกผมได้นี่แหละ ให้ผมซื้อได้แน่นอน เพราะว่ามันว้าวครับ ก็ประมาณนี้ครับกับตัวของ Great White Shark นะครับผม ฉลามขาวนั่นเอง สมัยก่อนจะมีโฆษณาฉลามบุกคนสู้ชีวิตนะ อันนี้ก็ puzzle ฉลามออกมาแล้วนะครับ สวยงามมากๆ ก็ ดูจากแนวทางของบริษัทเขาแล้วเนี่ย ผมคิดว่า ไม่ใช่แค่อาหารสัตว์อาหารการกินแล้ว จะออกอะไรก็ออกได้แล้ว นะครับ อนาคตอาจจะมียีราฟช้างอะไรก็ตามที่เราคาดไม่ถึงก็ได้นะ มาอีกเยอะแน่นอนนะครับ แล้วผมก็จะตามเก็บเขาต่อไปนะ เพราะว่ามันเป็น puzzle ที่สวยงามจริงๆ นะ เป็นการออกแบบที่สวยแล้วก็ดูดีจริงๆครับสำหรับ Kaitai Puzzle Collection นั่นเอง สำหรับคลิปหน้านะครับ ผมจะ รีวิวอะไรนะ ติดตามชมกันได้สำหรับวันนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนครับผม แล้วเจอกันครับ